โอ้มอน
ยืนตัวตรงอยู่เนี่ย
ด่านอะไรกันครับเนี่ย
สว่างคาตา
โอ้โหแล้วมันเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดแล้วนี่หว่า
ใครเอาประทัดมาแขวนเนี่ย
โอ้แม่งทำเป็นหน้าแบบเหมือน ไม่ชิน
นัดเพิ่งเล่นเหรอ
คล้ายๆในโทรศัพท์นะนัดนะ
ไม่ฮะ
เดี๋ยวเราต้องเจอตอนวิ่งแล้วเจ็บอะ
อยู่ไหนกันอะ
อยู่
ปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่อะ
นัดอยู่นี่อยู่นี่
ตัว execute execute execute
หันหลัง
คือตัวอะไรวะ
execute หัวพีระมิดหัวพีระมิด
ไปเลยมิด
ปั่นอยู่เนินบ้านเล็ก
เหมือนมันเห็นรอยนะเขาเผลอวิ่งตกใจ
โอ้ยมันหา ยิงไว้ยิงไว้ มันอยู่มุมแมปเลย ไอ้ผีโง่
มันจะติด้วยปัญหาเห็นตัวเล็ก
ไม่ทำไมเห็นออร่าเครื่องวะ
เอ้าเจอใครอ่ะ
อ่า เจอผม
เจอฟิลกูด
ว่าได้ใช้ perk หลุดฮุกแล้ว
จุกไว้ฟิลจุกไว้60%แล้ว
ตรงนี้มีเครื่องติดกันว่ะเราปั่นเคียงกัน
เหมือนกันครับ60 เหมือนกัน
โหลดโหลดโหลด
70แล้ว
โหลดแล้ว
มีบอลโล่มีบอลโล่เอ้ยมันกลับมาเหรอเอาให้เสร็จเลย
มีชิดทางตันนะนะ
80แล้ว90แล้ว
ตามชิดตามชิด
ตามใครอะตามจิ๊กเหรอ
ชิด
ปุ้งปุ้งปุ้งประทะว่ะประทัดตังว่ะ
โอเคงั้นผมฉีกนะ
ตีของตก
โอเค
มีของตกจะด้วย
อีกไหมนะ
เอ้าทำให้ระเบิดทำไมล่ะจะเสร็จอยู่แล้ว
เรียบร้อย
หนูขอโทษ
โหอยู่ไกลจัด
อีกซ้ำเครื่องหน่อยจะเสร็จแล้ว
ไม่ได้มันอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ
แต่มันใกล้เลยแขวนใกล้ เอ้ยโดนแขวนแล้วมีจุดประทัดด้วยว่ะ
มีบอลโล่ไหม
จิกมีจิกมี
มันไปไหนอะ
มันเดินหนีไปไกลแล้ว
น่าจะมาหาเราพี่
ฉีกไป
บาร์บีคิว
อีกทำให้เครื่องเสร็จก่อนก็ได้นะ
มันกลับมาพี่ หนูล้มนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเครื่ เสร็จแล้ว ผมไปช่วยคุณฟิวเองพี่เอ็นไปรับพี่
โอเคโอเค
ปลุกไก่ไหม
ใกล้กัน
ใกล้กันเลย เดินเข้าบ้านใหญ่อะ เดินไปหาเข้าบ้านใหญ่แล้ว
ฟิวทันเฟสสองวะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
นัดอะนัดถึงยัง
น่าถึงจริงแล้ว
มัน
นัดถึงยัง
เห็นผมมันเห็นผมมันเห็นผมเอาเลยพี่เอาเลย ไม่โดนหรอกไอ้โง่ดึงคุณฟิวพี่ดึงคุณฟิวเลยมันไล่ผมไล่ผม
พี่ฟิวเฟสสองมันกลับไปซ้ำพี่ฟิว
ฟิวฟิวฟิว
ไอ้จิ๊กอยู่ไหนอะ
โอ้
มีแทงหลังปะ
มี
ติ๊กอยู่ใกล้
ดูยากว่ะว่าเพื่อนเจ็บไม่เจ็บ
โคไป
สวยฮะ แต่ผมปั่นบ้านใหญ่
สวย
ติ๊กกำลังไปรับข้างหลังไปเลย
หลุดไหมฮะหลุดไหม
ไปเลยไม่ต้อง วิ่งน่าเกลียด <laughs> ก้าวยาวกว่านี้ได้ไหมวะไอ้เหี้ยตลกว่ะ
โอ้ซ่อมคนเดียวอย่างไวอะ
อย่าล้มไม้นะ พี่หนูไปนะ
พี่เอ็นอยู่ไหนพี่
รอบล็อกให้ฟิวอะ
มันเปลี่ยนเป็นตามหนูแล้วพี่
โอเคครับ บล็อกผม40%แล้วนะ
โอเค เออปั่นเลย
มีอะดรีนาลีนเลยพี่
ปั่นเลยปั่นเลย
โอเค50
เข้าบ้านใหญ่ได้ปะเนี่ย
มันมามันใหญ่
เออพี่เข้าเองโทษโทษโทษ
มันตามนี่มันตามนี่
เจ๊งมาฮิวไงเดี๋ยวพี่ฮิวอะ
หนูฮิวให้พี่ก่อนก่อน
พี่เออ
พี่มีอะดรีนาลีนเดี๋ยวไปฟันเครื่องนัดเลย
ไอ้เหี้ยมาไหนอะเอา มันอ้อมหลังมาโอ้โห
ไอ้นั่น นั่ง
เอาไงผม
นั่ง
เมื่อกี้ผม
นั่งอยู่
รู้ว่าข้างหลังมันทึบ
นั่นไม่หลุดฮุกป่ะ
ไม่มียังไม่ได้ช่วยใครเลย
โอ้ยมันเดาได้เลยว่าติ๊กอยู่เครื่องนี้ เครื่องปั่นไม่ได้มันกลับไปเช็คอยู่
ไอ้เหี้ยทำไมวิ่งวิ่งแบบตลกจังวะ
น่าเกลียดเลยแหละ
ถ้าวิ่งเที่ยอะไรเนี่ย
ดูของโซฟีเลย
สร้างเครื่องใหม่อยู่
หลุดนะหลุดนะ
อยู่กับกิ๊ก หลุดเหมือนกัน
น่าจะส่งเครื่อง
มันกำลังกลับไปเช็คบ้านใหญ่
แล้วผมมาเสร็จ
ไอ้เหี้ยจะเอ๋ โอ้ย
EMS
เหี้ย
หนูอยู่ใกล้
โอเค
มันไปเช็คเครื่องนู้นอะ
มาเครื่องผม
เราฮิวกันเลย
เจอใครไหม
เจ้าผม
เจอพี่ฟิว
อยู่บ้านเล็ก
โอเคงั้นผมซ่อมเลย
ผมไม่รอดว่ะ
โอ้ไกลจัด
ไปนะ
อุ้มเลยด้วยวะ เว้ยลองมา
ชาวล็อก
อืม
มันไปไหนอะ
รู้มาทางพี่เปล่าพี่ร้องอ่ะ
บ้านใหญ่อะมาบ้านใหญ่
เครื่องพี่ฟิวอยู่ไหนวะ
อ๋อถ้าเข้าตู้ไม่ได้ยินเสียงหัวใจไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เข้าบ้านใหญ่
อืม
ถ้าเข้าตู้เสียงหัวใจผีเสียงอะไรไม่ได้ยินเลย
ท่ออยู่ตรง บ้านจิ๋วอะไอ้ที่เป็นแบบบ้านสูงๆอะ
โอเคโอเคตอนนี้
อยู่ข้าง
ผีโซนบ้านใหญ่ ไม่ยอมไปไหนเลย
มันเครื่องติดกัน
โอ้โห
เออ มีคนไปซ่อมเครื่องคุณฟิววะ
คิดซ่อมอยู่
ๆติดปั่นอยู่
โอเค
95
หลัง
โอ้ทันไหมใช่ไหมพี่สวย
เปิดประตูไกลนะเปิดประตูไกลนะ
ติ๊กรอช่วยอยู่
teleport เหรอ
มัน EMS
อ๋ออุ้มอุ้มอุ้ม
อ๋อไม่ว่ะ มีเบ็ดเมนตรงนี้ว่ะ อืม ติ๊กรอช่วยอยู่มีบอลโล่
โอเคฮะ
อีห่าเอ้ยเห็น
มันเห็น
เดี๋ยวติ๊กพาฉีกออกแล้วนัดวนมาช่วยหน่อยนะ
ครับผม
คิดว่าเอาน็อตเปิดประตู
โอเคเรียกประตูนี้พี่ประตูนี้นะประตูไกล
เออ
เดี๋ยวละ มีบอลโล่เหมือนกัน มันอยู่ไหนตามที่เหรอ
ใช่
ติดทุกอย่างอ่ะ
อุ้มไหมอุ้มไหม
อุ้มอุ้ม ช่วยเลย มันน่าจะกลับไปหาทันที กำลังจะแขวนแล้วกำลังเดินกลับไป
เอ้ยอยู่ก่อนพี่อยู่ก่อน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 
ฉีดยา
ไม่ทันแล้วนะ
ไปพี่ บล็อกให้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 
อ้อมไปช่วยคนหนึ่ง
ไล่พี่เอ็นไล่พี่เอ็น
ตามพี่เอ็น
ผมมีหลุดผม
พี่เอ็นเอาจริงเหรอ
โดนแขวนนี่หว่า
มีแทงหลัง
ไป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 
วิ่งไว
มีแทงหลังมีแทงหลัง
มาซิมาฮิวให้มาฮิวให้
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่เอ็นไปแล้วไปรับพี่เอ็นมา
ออกเลย พี่เอ็นมีแทงหลัง
ใช้แล้วพี่เอ็นใช้แล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
ประตูออกขวาไปเลยออกขวา พี่เอ็นลอยพี่
ขวาเหรอ
อีกขวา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 
ฮิวตรงนี้ก็ได้
พี่เอ็นกำลังไป
เดี๋ยวรอรับ
รอรับหน่อย
ฮิวอยู่พี่
กำลังไปรับพี่กำลังไปรับ
ทะลุบ้านใหญ่มาออกขวา
พี่เอ็นอยู่บ้านใหญ่
โอเคมา ไปทางรถแมคโครพี่
ไปเลยค่ะพี่พี่มีแทงหลังพี่วิ่งน่าเกลียด
นัดพี่เอ็นไปแล้ว
พอๆกันเลย นัดมาเลยนัด
นัด กลับ
พี่เอ็นไม่มีแรงฮิวหน่อยพี่
นัดมายังอ่ะ
วิ่งช้าที่ผายเลยมาแล้วพี่มาแล้ว
ตัวนี้แข็งทื่อเฉย
สไลด์ด้วยตัวนั้นไม่สไลด์อ่ะ
โอ้
เฮ้ยตัวพี่ก็สไลด์ว่ะ
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ